หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า ละครย้อนคิดกล่าวถึงเด็กชายโอมที่มีภารกิจสำคัญในบ่ายวันเสาร์นี้คือต้องไปเป็นเพื่อนคุณยายดูละครที่โรงละครแห่งชาติอย่างปฏิเสธไม่ได้ซึ่งทุกวันเสาร์แล้วโอมและเพื่อนๆจะมีกิจกรรมดีๆทำกันอยู่เป็นประจำเช่นสอนน้องๆเล่นฟุตบอลรวมกลุ่มกันไปปฏิบัติธรรมขี่จักรยานร่วมรณรงค์การใช้พลังงานอย่างประหยัดดังนั้นเสาร์นี้โอมจึงต้องปฏิเสธเพื่อนที่โทรศัพท์มาหาโอมได้บรรยายบรรยากาศที่โรงละครว่าเขากับคุณยายไปถึงก่อนเริ่มการแสดงราวครึ่งชั่วโมงซึ่งเป็นมารยาทของการเข้าชมการแสดงจากนั้นก็เข้าแถวตามลำดับก่อนหลังตรงประตูทางเข้ามีนักศึกษาจากสถาบันดุริยางคศิลป์มาคอยต้อนรับด้วยกิริยามารยาทที่สุภาพแจกสูจิบัตรแล้วพาไปนั่งตามเลขบัตรผู้ที่เข้ามาชมการแสดงในวันนี้มีมากมายมีทั้งที่มาเป็นหมู่คณะมาเป็นกลุ่มมาเป็นครอบครัวเรียกได้ว่ามีทุกรุ่นทุกวัยเรียกว่ารวมรุ่นหรือคละรุ่นก็ได้แต่ละคนแต่งกายสะอาดสุภาพแสดงถึงความเป็นผู้มีวัฒนธรรมการแต่งกายในที่สาธารณะอีกด้วยภายในโรงละครมีแสงสว่างพอให้มองเห็นอากาศเย็นสบายเพราะมีเครื่องปรับอากาศเก้าอี้ที่นั่งดูก็จัดวางเป็นแนวโค้งลดหลั่นจากด้านหลังสู่ด้านหน้าเวทีการแสดงจะเป็นจุดรวมความสนใจบนเวทียังกั้นด้วยม่านกำมะหยี่สีแดงตรงกลางปักเป็นภาพพระพิฆเนศทางซ้ายของเวทีมีโต๊ะหมู่บูชาประดิษฐานเศียรครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นที่เคารพเช่นเศียรฤาษีเศียรพระเศียรนางและเศียรยักษ์ทางขวาของเวทีเป็นที่นั่งของคณะวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ผู้พากย์และผู้ขับร้องประกอบการแสดงบรรยากาศในโรงละครสงบเงียบมีเสียงดนตรีไทยเดิมจากเครื่องเสียงเบาๆปรับอารมณ์ความรู้สึกของผู้เข้าชมให้อยู่ในความสงบสำรวมและพร้อมที่จะเข้าสู่โลกแห่งความฝันที่เพลิดเพลินเป็นสุขโอมและคุณยายค่าเวลาที่รอชมการแสดงด้วยการอ่านสูจิบัตรการแสดงซึ่งเป็นเอกสารความรู้และกำหนดการแสดงของโรงละครแห่งชาติเช่นเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามตามกวางเรื่องมโนราตอนมโนราบูชายันเรื่องอีเหนาตอนอีเหนาเข้าเฝ้าเทวดาและเรื่องสามก๊กตอนความรักของเล่าปี่เป็นต้นโอมอ่านแล้วเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่คุณยายของเขามีสีหน้าพอใจมากอากาศเริ่มเย็นลงโอมจึงหยิบผ้าคลุมไหล่ออกมาจากกระเป๋าส่งให้คุณยายคุณยายก็คลุมให้โอมและกระซิบถามเขาว่าจะเข้าห้องน้ำไหมหิวไหมโอมสันหน้าปฏิเสธเพราะสำหรับเขาแล้วจะเตรียมพร้อมเสมอเช่นรับประทานอาหารให้อิ่มเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าชมการแสดงและเวลาที่ชมการแสดงเพลินๆเขาก็ไม่ชอบให้ใครเดินผ่านไปผ่านมาด้วยดังนั้นเขาจึงเตรียมตัวมาอย่างดีก่อนที่จะออกจากบ้านเพราะเขาคิดว่าการกระทำใดที่เขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ทำเพราะคนอื่นก็คงไม่ชอบเหมือนเขาด้วยเช่นกันก่อนการแสดงมีเสียงประกาศทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเตือนผู้ชมว่าห้ามถ่ายภาพห้ามนำอาหารเข้ามารับประทานให้ปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดพอสิ้นเสียงประกาศแสงสว่างก็ค่อยๆลดลงเสียงปี่พาทย์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทุกคนลุกขึ้นยืนตรงอย่างสงบและถวายความเคารพก่อนนั่งลง การแสดงเริ่มขึ้นเมื่อม่านเปิด บรรดาผู้ชมพร้อมกันปรบมือต้อนรับและให้กำลังใจผู้แสดง โอมตื่นตาตื่นใจกับการรำมโนราและกวางทองที่เลียนแบบกิริยาของสัตว์ได้เหมือนมาก เขาประทับใจกับความอลังการของฉาก แสงสีและเสียง เพราะมันทำให้ภาพฝันแห่งจินตนาการนั้นสมจริง และสัมผัสได้ราวกับต้องมนต์สะกดตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียว โอมเห็นผู้ชมทุกคนมีใบหน้าที่อิ่มเอมใจ เมื่อเดินออกจากโรงละครเมื่อการแสดงสิ้นสุดลง โอมบอกกับคุณยายขณะเดินออกจากโรงละครว่าเขาจะฝึกตีกลองมโนรา เพราะเขาชอบเสียงที่ดังหนักแน่น และถ้าตีกลองมโนราได้กลองชนิดอื่นๆ ก็คงตีได้ไม่ยากจากนั้นโอมก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทรนัดหมายกับเพื่อนๆในกลุ่ม เพื่อรวมตัวกันสืบสานทำนองกลองไทย โอมฝันไปถึงว่าวันข้างหน้าอาจจะมีคอนเสิร์ตทำนองกลองไทยบนเวที คุณยายเองก็คิดว่าในอนาคตหลานชายคนนี้อาจเป็นนักกลองมือทองก็ได้